อาสวะตั้งอยู่ไม่ได้ เรื่องนางปุณณาทาสี นางปุณณาเป็นทาสีของเศรษฐีเมืองราชคฤห์ คืนหนึ่งนางซ้อมข้าวเป็นอันมากที่เศรษฐีมอบให้จนเหงื่อชุ่มไปทั้งกาย นางออกไปยืนตากลมอยู่ภายนอกเพื่อพักผ่อน สมัยนั้นพระทัพพมัลลบุตรเป็นผู้จัดแจงเสนาสนะ เมื่อภิกษุทั้งหลายฟังธรรมในราตรีแล้ว ต้องการกลับยังที่พักแต่มืด พระเถระจึงเนรมิตไฟให้เกิดขึ้น และเนรมิตภิกษุผู้นำทาง ภูเขาคิชกูฏจึงสว่างด้วยแสงไฟเป็นดวงดวงคล้ายคนถือเทียนเดินไปเป็นกลุ่มๆเป็นแถว นางปุณณาเห็นดังนั้นจึงคิดว่า เราลำบากอยู่เพราะความเหน็ดเหนื่อยในการงาน จึงยังไม่หลับ ก็เหตุไรหนอพระภิกษุทั้งหลายจึงยังไม่ยอมนอน ความไม่ผาสุกบางอย่างคงเกิดขึ้นแก่ท่านเช่นพระบางรูปอาจถูกงูกัดเป็นต้น ตอนเช้าตรู่นางเอารำชุบน้ำแล้วทำขนมปิ้งที่ถ่านไฟ ห่อไว้ในพกตั้งใจจะกินกลางทางที่ไปท่าน้ำ เธอพบพระศาสดาและพระอานนท์ในระหว่างทาง เธอคิดว่าบัดนี้ไทยธรรมของเรามีทั้งพระศาสดาก็ปรากฏเฉพาะหน้า ถ้าพระองค์ไม่ทรงรังเกียจ เราก็จะถวายขนมนี้ ดังนี้แล้ววางหม้อน้ำไว้น้อมขนมเข้าไปถวายพร้อมกล่าวว่า ขอพระองค์โปรดรับขนมอันเศร้าหมองนี้สงเคราะห์ข้าพระองค์ด้วยเถิด พระศาสดาทอดพระเนตรดูพระอานนท์ พระอานนท์จึงน้อมบาตรเข้าไปถวายทรงรับขนมของนางปุณณา เธออธิษฐานขอให้ได้เห็นธรรมที่พระองค์ทรงเห็นแล้ว พระพุทธองค์ทรงอนุโมทนาว่าจงเป็นเช่นนั้นเถิด นางคิดว่าพระศาสดาคงจะไม่เสวยขนมนั้น คงจะประทานแก่กาหรือสุนัขแล้วเสด็จไปเสวยอาหารอันประณีตที่พระราชวังหรือบ้านเศรษฐีแห่งใดแห่งหนึ่ง พระศาสดาทรงทราบปริวิตกของนางแล้วทรงแสดงพระอาการว่าจะประทับนั่ง พระอานนท์ได้ปูจีวรถวาย พระองค์ประทับนั่งเสวยขนมของนางปุณณาผู้ยืนดูอยู่ เสร็จภัตกิจแล้วตรัสถามนางปุณณาว่า เหตุไรเมื่อคืนนี้จึงคิดดูหมิ่นสาวกของเรา นางปุณณาทูลว่าหม่อมฉันมีได้ดูหมิ่น พระเจ้าข้า และทูลถึงความคิดของตนให้พระพุทธองค์ทรงทราบ พระศาสดาตรัสว่า ปุณณา เธอนอนไม่หลับเพราะอันตรายคือทุกข์ ส่วนสาวกของเราไม่หลับเพราะประกอบเนืองๆ ซึ่งความเพียรในธรรมเป็นเครื่องตื่น ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า อาสวะทั้งหลายของท่านผู้ตื่นอยู่ทุกเมื่อ ผู้ศึกษาทั้งกลางวันและกลางคืน ผู้น้อมไปในพระนิพพานย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ จบเทศนานางปุณณาได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล อันหนึ่ง อาสวะคือกิเลสเครื่องดองสันดานของสัตว์ ทำให้สัตว์ผู้มีอาสวะนั้นมัวเมาเหมือนเครื่องดองภายนอกเช่นน้ำเมาทำให้คนดื่มมึนเมา อาสวะตรงกันข้ามบารมี อาสวะทำให้สันดานเศร้าหมองส่วนบารมีนั้นทำให้สันดานบริสุทธิ์ ท่านจำแนกอาสวะไว้สี่คือ 1. กามาสวะอาสวะคือกาม 2. ทิฏฐาสวะอาสวะคือมิจฉาทิฏฐิ 3. ภวาสวะอาสวะคือภพความติดในภพ 4. อวิชชาสวะอาสวะคืออวิชชาความไม่รู้ คำว่าศึกษาทั้งกลางวันกลางคืน หมายถึงศึกษาในไตรสิกขาคือศีล สมาธิปัญญา ไตรสิกขานั้นแปลตามตัวว่าการศึกษาก็จริง แต่โดยอรรถแล้วหมายถึงการลงมือปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญาทั้งกลางวันและกลางคืน ข้อว่าน้อมไปในพระนิพพานนั้น คือมีอัธยาศัยน้อมไปในพระนิพพานกล่าวคือในการดับตัณหา ข้อว่าตื่นอยู่ทุกเมื่อนั้น คือมีสติอันเป็นธรรมเครื่องตื่น คือมีสติระวังอินทรีย์ห้าคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้ยินดีหรือยินร้ายเมื่อกระทบกับอารมณ์ห้าคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ อยู่ด้วยชาคริยานุโยคกล่าวคือประกอบความเพียรไม่เห็นแก่หลับนอนมากนัก ใน 24 ชั่วโมงท่านให้นอน 4 ชั่วโมงระหว่าง 4 ทุ่มถึงตี 2 เวลานอกนั้นใช้ทำความเพียรเพื่อละอาสวะ เมื่อบุคคลประกอบด้วยธรรมเครื่องตื่นอยู่หนึ่ง ปฏิบัติในไตรสิกขาหนึ่ง มีอัธยาศัยน้อมไปในพระนิพพานหนึ่ง อาสวะทั้งหลายย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ ดังนี้แหละ